สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้ยไม่ได้เจอกันนาน มาเจอวันนี้เอวิมาทำอะไร วันนี้ค่ะเอวิจะมาพูดถึงแอปพลิเคชันมือถืออันหนึ่งที่ช่วงนี้เอวิใช้บ่อยมาก เนาะ นั่นก็คือเดี๋ยวเปิดให้ดู มันคือแอปพลิเคชัน วีซิง ค่ะ ก็คือมันเป็นแอปร้องเพลง นะคะ ซึ่งตอนแรกอะ่ะก็เห็นโฆษณาใน Facebook แหละว่า อันเนี้ยเขาเป็นแอปร้องเพลงแต่ก่อนอะร้องอยู่ที่จุ๊กส์แล้วก็ไปร้องที่สมู จะพูดถึงของ WeSing ก็คือตอนหลังมาเล่น วีซิง ของ WeSing เนี่ยค่ะก็เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ฟรี แล้วก็มีเพลงให้ร้องเยอะมาก ทีนี้ที่สนุก เพราะอะไร สนุกเพราะว่าเราอะ สามารถไปร้องเพลงกับคนอื่นได้ด้วยอะค่ะ มันจะมี อย่างสมมติอันนี้เป็น Account ของเอวีนะ ซึ่งก็ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้เป็น Account ของ เอวี แล้วก็คือเราสามารถแบบว่าตั้งเพลงของเราแล้วก็เป็นแบ่งกันร้องเป็นช่วงๆได้อะค่ะ ก็คือสามารถแชร์ให้แบบเหมือนกับเราร้องท่อนหนึ่ง คนอื่นร้องท่อนหนึ่ง ซึ่งคนอื่นก็คือ ทุกๆคนที่ใช้แอปนี้ก็สามารถแบบมาร้องคู่กับเราได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเวลาเราเล่นใช่ไหม ตอนแรกๆเอวีเข้ามาเล่นก็คือแบบ เข้ามาแล้วก็จะมีเพื่อนที่เล่นกันอยู่แล้ว แล้วก็ แบบไปร้องเพลงคู่กับเพื่อนที่เขาตั้งเพลงไว้ หรือว่าเราตั้งเองเพื่อนก็มาร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สนุกดีทีนี้จะเล่าให้ฟังว่าร้องไปร้องมามีวันหนึ่งก็คือ มีคนมาชวนเข้ากลุ่มเป็นกลุ่ม OV ซึ่งแบบเราก็งงๆเนาะตอนแรกที่เราเข้ามาเห็นทุกคนแบบจะมีสัญลักษณ์อะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยเราก็แบบ เฮ้ยเขาทำอะไรกันน่ะเราไม่รู้หรอกจนกระทั่งมีน้องคนนึงน้องเจมส์ <laughs> มาชวนเข้ากลุ่ม OV ซึ่งมันย่อมาจาก One Voice คนที่เขาเป็นคนตั้งคนแรกเนี่ย ก็เป็นคนฟิลิปปินส์นะชื่อมิส คเยใช่ไหม ฉันเป็นคนที่ออกเสียงอะไรไม่เคยถูกต้องเลยในชีวิตนี้เขาก็มาชวนไปร้องเพลงในกลุ่มก็คือแบบไปรวมกลุ่มกันร้องเพลงอะไรเงี้ยก็คือคนที่ตั้งกลุ่ม OV เนี่ยเขาเป็นคนฟิลิปปินส์แล้วทีเนี้ยอันเนี้ยคือน้องเจมส์เนี่ยเขาเป็นคนไทย เขาก็มาชวนให้ไปร้องอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือ คนที่ไปร้องเนี่ยต้องแบบว่าเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยมี ใส่สัญลักษณ์ OV เข้าไปด้วยในชื่ออย่างนี้คือซึ่ง account ของ เอวินี่นะ ก็ใช้ชื่อว่า Miss Honey นะคะก็ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าแบบมีสัญลักษณ์ OV ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีฮันนี่เราสามารถโพสต์เพลงของเราเป็นเพลงเดี่ยวด้วยแล้วก็เป็นเพลงคู่ที่ร้องกับเพื่อนๆ OV ด้วยหรือเพื่อนๆที่อื่นได้ก็คือร้องได้เหมือนเดิมแต่ว่าก็คือเวลาที่เราอยู่ในกลุ่ม OV แล้วก็นิดนึงเนาะเราก็ต้องแบบสนับสนุนกลุ่มของเรากันเองประมาณนี้คนไทยตอนนี้ก็มีประมาณ 30-40 คนประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ความ นี้ต้องบอกก่อนว่า OV เนี่ย เราเข้ามาโดยที่เราแบบว่า เราก็อยากเข้าแหละแต่ว่าเราก็แบบไม่เคยอยู่ที่กลุ่มไหนเลยอะไรอย่างนี้เราก็ร้องเพลงด้วยความชอบร้องเพลงแค่นั้น แต่พอเข้ามาใน OV นี่นะก็คือแบบ เขามีโค้ชด้วย โค้ชในกลุ่ม OV อ่ะเขาก็จะคอยแบบบอกเราแล้วก็สอนเราว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราใช้เสียงใช้ลมแบบไหน คิดถึงลมอะไรอยู่ใช่ไหมเราคิดแบบเดียวกัน <laughs> นะแล้วก็ใช้เสียงแบบไหนใช้ลมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็มีแต่ละแนวตอนแรกเราคิดว่าเราก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ ค่อนข้างเยอะ <laughs> ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะก็แบบว่าเอามีแต่แบบว่าน้องๆเด็กๆหรือเปล่าอะไรเฮ้ยกลุ่ม OV Thailand ค่ะมีจนถึงแบบ รุ่นแบบ ผู้มีประสบการณ์สูงทั้งนั้นแล้วก็หลายๆคนก็เป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยจะต้องใช้เสียงแบบไหนหรือว่าลมแบบไหนแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มอะค่ะก็จะคอยแบบคอมเมนต์แล้วก็แบบ ช่วยบอกว่าบางทีแบบเอ้ยเพลงนี้แบบเหมาะกับเรานะหรือว่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ คือบอกเลยเป็นแนวแดนซ์ คือปกติร้องตามงานหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็จะแบบ เขาจะไปดูเราเต้นแหละเอาจริงๆแล้วเขาไม่ได้ฟังเราร้องหรอกแต่เราก็แบบ เขาร้องด้วยเต้นด้วยอะไรอย่างนี้ปรากฏว่ามาค้นพบในนี้มีแต่คนบอกว่า ร้องร็อกดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงเรามันไปทางแบบ ร็อกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามแบบ ก็พยายามร้องหลายๆสไตล์ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันสนุกแล้วมันฟรี จริงมันฟรีแล้วเพลงเยอะมากแล้วก็จะมีเพลงแบบ บางทีนะจะบอกจากประสบการณ์ตัวเองว่า เราหาคนแบบจะร้องคู่ด้วยแบบบางทีเพลงแดนซ์เนี่ยมันจะมีแบบท่อนแรปอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราแรปเองได้เราก็จะแรปเองแต่ถ้าเราแรปเองไม่ได้เราก็จะไปหาคนที่แบบเขาร้องแรปไว้ให้แล้วเราก็ไปเสียบอะไรเงี้ย บางอันก็ไม่มีไง แต่ว่าในเพลงต้นฉบับอะบางอันอะเขาก็มีแรปเลยมาเลยเราก็แบบร้องแต่ท่อนที่ไม่ได้แรปอะไรอย่างงี้มันก็ สนุกดีแล้วก็แบบ ไปฟังแบบอันเก่าๆนะเพลงแรกๆที่แบบเราร้องอะ จนมาถึงเพลงหลังๆอะ เราเห็นได้เลยว่าวิวัฒนาการในการร้องของเราอะมันดีขึ้น อือหือเรารู้สึกว่าแบบ เรามีวิวัฒนาการในการร้องอะโอ้โห บางคนบอกมีพัฒนาการในการร้องเพราะว่าอีกนิดนึงก็จะสมุดปากกาแล้ว <laughs> มีพัฒนาการในการร้องประมาณนี้โอ้ก็แบบเฮ้ยมันก็โอเคนะเวลาที่แบบเราร้องแล้วก็มีคนมาฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ อะไรอย่างเงี้ยแบบให้แสดงความคิดเห็นแบบเนี้ย และที่สำคัญค่ะของ วีซิงอันเนี้ยเนี่ยมันจะมีแบบว่าที่อัดเป็นวิดีโอได้ก็คือว่าเราร้องเนี่ยเหมือนอย่างที่เอวิพูดอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ร้องแล้วก็แบบ เหมือนแบบอัดเป็นวิดีโอได้เลยก็คือเราสามารถร้องไปตามเพลงแล้วก็แบบเต้นไปได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเท่าที่ทดลองมาคือเสียงมัน ไม่แบบมันไม่ delay เนาะมันก็โอเคอ่ะมันก็สนุกอย่างนึงคือแบบ เราก็มีแบบที่เพลงที่เราร้องที่เราเต้นว่าเก็บไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนๆก็ชอบมาดูอะไรเงี้ยเพราะแบบ เรารู้เนาะแบบชอบแอบมาดูเราเต้นใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่เราก็ชอบเต้นจริงแหละ บอกว่าเราไม่แคร์แบบว่า เราเป็นคนอ้วนที่เราชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชอบเต้นมานานแล้ว ก็ประมาณนี้ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบางคนแบบว่าที่เขาแบบอัดเป็นวิดีโอร้องไว้ก่อนที่เขาจะร้องคู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ พอเราไปร้องคู่ด้วยเราก็แบบ เราก็อัดวิดีโอไปร้องคู่เขาแบบ มันสนุกกว่าการให้เรานั่งร้องอยู่กับบ้านคนเดียวแบบมองเนี่ยฉันคุยกับใครหรอแบบฉันแบบ ร้องไปแบบหน้าก็ไม่ค่อยแต่พอแบบเห็นอีกคนอ่ะร้องอยู่ในนั้นใช่ไหมเขาก็ยิ้มเราก็แบบ เราก็ยิ้มกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบคือจะบอกว่าเอวิเป็นคนที่ยิ้มยากมากเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มหน้าปกติจะเป็นแบบนี้ คือหน้าตาไม่เป็นมิตรกับใครทั้งสิ้นทุกคนจะบอกว่าอีเนี่ยหยิ่งหยิ่งมาก ข้อหนึ่งเลยเอวินอกจาก อันนี้นะยิ้มไม่เป็นแล้วคืออะไรสายตาสั้น ใครยิ้มให้ฉันนู่นอ่ะเขายิ้มอยู่นู่นอ่ะ เอวิเป็นไง บางทีเขาหวัดดีด้วยนะเขาหวัดดีน้องหวัดดี ไม่เห็นเว้ย ฉันก็นึกว่าเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขามาใกล้ๆยิ่งตอนนี้ใส่แมสโอ้ยตอนนี้ใส่แมสเป็นไงบางทีเดินมาพี่ไว้น้องน้องไว้พี่มั่วไปหมดบางทียังถามใครวะ <laughs> จำไม่ได้ บางทีอะ โอ้ยพี่เราต้องแบบโอ้ยพี่เอวีไม่ได้เจอพี่เนี่ยเอวีไม่ได้เจอพี่ตั้งนานบอกชื่อเราก่อนอะไรแบบนี้ อะไรประมาณนี้ เอ้ากลับมาเรื่องวีซิงคือที่สำคัญคือแบบจะบอกว่ามันร้องฟรี นะ ที่มาแบบ รีวิวแอปให้วันนี้ก็คือแบบร้องมาประมาณเดือนหนึ่ง คือประมาณร้องมาประมาณ2 เดือนแต่เข้ากลุ่ม OV มาประมาณเดือนหนึ่งแบบบันเทิงมากแล้วเขาก็จะมีไลน์กลุ่มแบบว่า เมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยตกลงตอนแรกเราว่าเอ้ยเราก็เกรงใจเนาะเราก็แบบโอ้แบบเราก็ไม่กล้าคุยเยอะอะไรคือเป็นคนขี้อายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ เพื่อนเพื่อนก็ทำหน้าแบบ ขี้อาย <laughs> ก็เป็นคนแบบไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยพูดไม่ค่อยเก่งกลัวพูดแล้วแบบมันไม่น่ารักหรือเปล่าเลยเพราะว่าน้ำเสียงเราบางทีแบบกว่าจะพูดได้แบบนี้นะแต่ก่อนคนบอกว่าเป็นคนที่พูดจาแบบเสียงห้วน เพราะฉะนั้นก็เลยแบบอาจจะติดมาว่าแบบไม่ค่อยที่จะกล้าพูดอะไรนะคะแต่อ้าวทำไมไลฟ์สดได้หรือว่าแบบอย่างนี้ได้มันตัดต่อได้ค่ะคุณถ้ามันไม่น่าฟังอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ สามารถตัดต่อได้นะทีนี้แอป WeSing นี่คุณเห็นหน้าดิฉันในนี้ดิฉันไม่ได้ใช้แอปแบบเสริมสวยเลยเนาะอุ้ยได้ยินไหมไปโดนใหม่ แต่ทีเนี้ยใน WeSing อะเวลาร้องเพลง เขามีเสริมสวยในตัวจ้าคุณจะเห็นแบบว่ารูปดิฉันแบบว่าเวลาร้องเพลงหรืออะไรเงี้ย จะดูดีกว่าตัวจริง อันนี้ก็นิดนึงนะแหมจะบอกว่า โหยอะไรอะแบบว่าตัวเองหน้าตาไงก็อย่างนั้นสิคนเรามันก็ต้องอยากสวยอยากงามมั่งไหมล่ะแหม นั่นแหละค่ะประมาณนี้ก็ชวนมาร้อง WeSing กันนะคะก็คือ เราสามารถมาร้องกันได้ไม่ต้องไป add friend กับใครใน WeSing ไม่เหมือน Facebook นะเข้าไปกดฟังเพลงของคนนั้นคนนี้ชอบใจเขาเปิดให้ร้องคู่เราก็ไปร้องกับเขาได้ ไม่มีข้อจำกัดแล้วเพลงเยอะมากก็อยากให้มาร้องด้วยกันนะคะเนาะก็คือถ้าอยากมาร้องกับเอวี่ก็ search หาชื่อนะ Miss Honey หน้าตาก็จะดูดีๆกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ แวะเวียนมาร้องเพลงกันได้ ถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซเอวีแล้วอ่ะบางทีก็คือจะเห็นว่า จะแชร์เพลงไปบ้างแต่บางคนก็ในคอมอ่ะ ในโทรศัพท์บางรุ่นอ่ะอาจจะกดลิงก์จาก Facebook ไปอาจจะดูไม่ได้ถ้าไม่ได้โหลดแอปแต่ถ้า ดูในคอมมันจะมีช่วงหนึ่งที่แอปเขาแบบเบลอๆหน่อยอะไรเงี้ยแบบกดแล้วไม่ไปตอนนี้กดไปละกดดูใน เบราว์เซอร์ของคอมพิวเตอร์ก็สามารถไปดูได้อะไรเงี้ยก็ ขอให้มีความสุขกับการร้องเพลงเนาะช่วงนี้ก็ หาความสุขใส่ตัวกันก็แล้วกันนะคะแล้ววันหลังมีอะไรที่ชอบที่แบบ นะอยากมารีวิวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกวันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวบอกว่าทุกวันเนี่ยนะคืออะไรตอนเย็นกลับมาแต่งหน้าเดี๋ยวนะไปทำงานแต่งหน้าไหมไปทำงานก็ไม่ได้แต่งหน้าเท่านี้กลับบ้านมาแต่งหน้าเพื่ออะไรร้องเพลงวีซิงค่ะ ความบันเทิงชนิดหนึ่งนะความสุขหาง่ายๆใกล้ตัวลาวันนี้แค่นี้นะคะมีอะไรก็แวะเวียนมาคุยกันนะคะแล้วไว้เจอกันเจอในวีซิงก็ได้เจอแถว YouTube ก็ได้เจอในเพจก็ได้นะเราก็เจอกันอีกสวัสดีค่ะ